สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีการเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลักสี่จตุจักรเนี่ยนะครับและผลปรากฏว่าการเลือกตั้งนั้น ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือคุณสุรชาติเทียนทอง ได้คะแนนไปเนี่ย 29,416 คะแนนก็ได้เป็นว่าที่สส ของเขต 9 กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ หลายคนนั้นก็ออกมาแสดงความยินดีที่ทางด้านพรรคเพื่อไทยนั้น ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือมีทางด้าน คุณโบณัฐฐามหัทธนานักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้โพสต์ข้อความยินดีกับคุณสุรชาติเทียนทองที่ได้รับเลือกเป็นสสคนใหม่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมในฐานะเพื่อนร่วมรุ่น โดยบอกว่าดีใจด้วยนะเพื่อนใครๆก็มั่นใจว่าออฟจะชนะแต่ความน่ารักคือออฟจะไม่มั่นใจจนกว่าจะประกาศผลอย่างเป็นทางการเพราะเขาไม่เคยเห็นประชาชนเป็นของตายอยากเล่าไว้ให้คนหลักสี่จตุจักรได้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่คุณได้ผู้แทนที่เลือกประชาชนทุกคนอย่างไม่แบ่งแยกภูมิใจได้เลยค่ะ ปรากฏว่า พอ เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ มีคนส่วนใหญ่นั้นก็เข้ามาแสดงความยินดี ที่ นายสุรชาตินั้นชนะแต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ แสดงความไม่พอใจ กับการออกมาโพสต์ของคุณโบณัฐฐามหัทธนาเนี่ยนะครับบางคนนั้นใช้ข้อความหยาบคาย เช่น อีตอแหลใจมึงแช่งฝ่ายประชาธิปไตย นะฮะ คือใช้คำที่หยาบคายมาก ทำให้คุณโบนั้นเนี่ย ก็ได้ออกมาตอบกลับนะครับบอกว่าแสดงนิสัยสรู้สังกัดเลย หลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่า คุณโบณัฐฐาได้มีการ เขียนข้อความเนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง โดยข้อความนี้เนี่ย คุณโบเขียนว่าเพราะคนที่เรียกตัวเองว่าสลิ่มจำนวนมากเขาไม่ได้คิดจะขับเคลื่อนประเทศด้วยความเกลียดชัง จนต้องรักษาความเกลียดชังไว้ที่เดิมตลอดไปไงอะไรพอไปกันได้เพื่อส่วนรวมเขาก็แยกแยะได้ แน่นอนครับจากคำพูดนี้ ก็ทำให้ มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ เข้ามาชื่นชมคุณโบ นะครับว่ารู้จักแยกแยะ รู้จัก ใช้สติ รู้จักใช้ปัญญา แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งนั้น ก็ยังคงตามราวีคุณโบอยู่ อย่างต่อเนื่อง ก็ดูแล้วกันนะครับ ที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นไว้ว่า ช่วงหลังมานั้น คุณโบก็ มีลักษณะเปลี่ยนไป นั้นใช่ว่า จะมาเข้าด้วยกับฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าสลิ่มหรือว่าถูกเรียกว่าสลิ่ม แต่ว่าคุณโบนั้นรู้จักแยกแยะ เรื่องของผิดชอบชั่วดี นะครับ มีสติในการคิดการทำการเขียนมากยิ่งขึ้น อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับคุณโบณัฐฐามหัฒนาครับ